วันแรกการทำงาน เราจะมา ไม่ได้ซ่อมรถสิเรียกว่า เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อันนี้เรามาที่ร้าน SK เจริญยนต์อยู่ตรงแยก เลยแยกติวานนท์มาตรงนี้ จะเป็นสี่แยก แล้วก็ยูเทิร์นมา ขึ้นรถตรงนี้ เรามาเจอผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจคือ น้ำมันเชื้อเพลิงมอเตอร์ น่าสนใจเหมือนกัน แต่จากการสอบถามช่างตอนนี้เราสนใจเรื่องรถก่อน ให้ซ่อมเบรก ให้ดูเบรกไม่ได้ซ่อมสิ อันนี้สามารถเช็ดได้ อันนี้เป็นชุดเซ็ต น้ำมันแว็ก